สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับพี่นะครับตามคำเรียกร้องนะครับสามร้อยพร้อมส่งทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดทั้งสิ้นนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันพี่นะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ทุกท่านที่เรารับชมนะครับรายการแรก ขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่เดียวนะครับ รายการแรกนะพี่นะนะครับองค์นี้จะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นพระนะครับนะซุ้มประตูพี่นะปีรันนะครับปีรันซุ้มประตูโอ้ยมวลสารชัดเจนมาก นะครับมวลสารนะพี่นะ ชัดเจนมาก นี่ดูได้เลยพี่นะครับปิรันพิมพ์ ซุ้มประตู สวยเดิมธรรมชาติ เห็นไหมพี่เนี่ยสวยเดิมธรรมชาติพี่ ปิรันพิมพ์ ซุ้มประตู เอาสามร้อยบาทนะครับรายการแรกนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อวาสีพี่นะครับเป็นเหรียญคล้ายๆแบบเอ่อจะเป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมใหญ่มียันครับพี่ ซึ่งไอ้อย่างเงี้ยนะพี่นะครับเป็นยันศาสตร์ตัวเลขนะครับก็ต้องอาศัยผู้พี่ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ นะครับต้องอาศัยพี่ๆที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญครับพี่นะครับเป็นเหรียญเหรียญแท้ดูง่ายพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อวาสีนะพี่นะนะครับเอาไป สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะพี่นะ อ๋อองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของวัดอินครับพี่เนี่ยครับเนื้อสวยมาก เห็นไหมพี่เนื้อสวยค่าเบ้าเดิมนะพี่ร่องรอยการหล่อโบราณ นะครับเนื้อสวยรอยแทงตะไบค่าเบ้าเดิมร่องรอยการหล่อโบราณ เอาสามร้อยบาทเนี่ยครับสามร้อยแล้วก็วัดเกตนะวัดเกตเนื้อสวยครับพี่ อ่าองค์นี้พี่นะอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าเลี่ยมกรอบเดิมนะครับนะซึ่งทางเราก็งัดมาให้นะครับเลี่ยมกรอบมาเดิมๆเลยพี่ ในราคาเบาๆแบบเร้าใจนะพี่นะนะครับก็เนื้อสวยอยู่แล้วอะ เห็นไหมพี่ นะครับเนื้อเราก็สวยอยู่แล้วพี่ เอา สามร้อยบาทเนี่ยวัดเกตนอกพิมพ์นะสามร้อยนางไอ้นี่จะเป็นพระ พระรอดนะครับพี่ดูเส้นขนแมวนี่นี่นี่เส้นเส้นเขาเรียกเส้นน้ำตก แตกหนึ่งเส้นออกสามเส้นเนี่ย นี่ครับแตกหนึ่งเส้นออกสามเส้นสวยคมชัดลึก นี่ครับแล้วองค์นี้จะเป็นอ๋อร่องรอยด้านหลังเป็นลายนิ้วมือพี่บางๆเลย เอา สามร้อยบาทนะครับก็บอกแล้วทุกรายการพี่สามร้อยพร้อมส่งนะครับอ่าอีกหนึ่งองค์พี่เป็นพระสมเด็จพี่นะมีการอ่าลงรักปิดทองไว้นะครับมีร่องรอยการลงรักปิดทองรอยจานหลังนี้ต้องใช้ว่าเดิมเลยพี่พระแท้แลดูง่าย แต่เราก็ไม่มั่นใจด้วยนะว่าพระแบบนี้เรียกว่าอ่า ชื่อเรียกว่าอะไรนะครับก็ไม่มั่นใจพี่เอาสามร้อยแต่พระไม่เก๊แน่นอนพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเกษม นี่ครับพี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโก สวยเดิมธรรมชาติ ลำปาง สามร้อยบาท รูปหล่อลอยองค์ครับพี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโก สามร้อยบาทนะครับพ่อเกษมนะพี่นะครับแล้วก็พระปิตานะครับอันนี้จะเป็นพ่อท่านแก่นหรือเปล่า อ่าดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงได้เนี่ยนะดูเนื้อดูพิมพ์และดูทรง อาจจะเป็นพ่อท่านแก่นหรือเปล่าพี่เนี่ยครับนะช่อเดิมครับพี่เนี่ยรอยหักช่อมาเดิมๆเลย สามร้อยบาทเนี่ยครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นากุมารเนี่ยครับนะอันนี้จะเป็นรุ่นสองหลวงพ่อเต๋ เนี่ยครับหลวงพ่อเต๋พี่เนี่ยพ่อเต๋คงทองนะครับรุ่นสอง นี่ครับพี่ ถ้าไม่เชื่อลองดูฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับสวยคมชัดลึก เนี่ยครับสวยคมชัดลึก เอาสามร้อยบาทแล้วพ่อเต๋ พ่อเต๋แล้วก็พระชัยครับพี่เนี่ยครับเป็นพระชัยฐานสูงวัดหนัง แนวพระชัยสร้างเขื่อนหรือเปล่าแนววัดหนังอุดเดิม อุดเดิมอุดธรรมชาติ โอ้โหพี่เอ้ยสามร้อยบาทนะครับนี่ครับพี่นะพระปิตาองค์นี้ ด้วยมนต์เสน่ห์ด้วยความแกร่งความแห้งนะครับแนวร่องรอยการซ่อมเดิมซ่อมโบราณ แนวร่องรอยการซ่อมเดิมและซ่อมโบราณ สามร้อยบาทนะครับมีรอยจานหลังนะสามร้อยนะครับ อุปคุตครับพี่สำหรับอุปคุตของเรานะครับคงขอย้ำตรงนี้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน นะครับอุปคุตนะ เห็นไหมดูเนื้อเนื้อดิ เนี่ยครับพี่ดูเนื้อดิโอ้โหพระสวยมาก อุปคุตสามร้อย เนี่ยครับเอออุปคุตสามร้อยแล้วก็ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อจันทร์นะครับพ่อจันทร์บางมอนเนี่ยพี่นะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อจันทร์บางมอน อุ้ยตะไบแบบกลืนกินลงไปในเนื้อพระหมดแล้วพี่ ได้สวย นะครับได้สวยได้ได้ผิวพรรณยิ่งๆผิวพรรณธรรมชาติราคาเบาๆพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทอืมองค์ละสามร้อยบาทนะครับจะไปสองร้อยคู่ละสามร้อยเนี่ยแล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้จะเป็น อันนี้เป็นลูกสะกดนะ ผมว่าน่าจะเป็น อ่าแต่จริงๆเลยเขาบอกว่าหลวงพ่อดิ่ง แนวพ่อดิ่งบางวัวพี่ เนี่ยสามร้อยพี่นะครับเม็ดนี้มันมาก สามร้อยบาท นะครับเอ่อเจ้าคุณศรีแนวหลังยันกระบองไขว้ นะครับเจ้าคุณศรีครับพี่แนวหลังยันกระบองไขว้ดูเนี่ย สวย สามร้อยบาทเนี่ยครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับเจ้าคุณศรีนะเอาไปสามร้อยแล้วก็เป็นพระชัยอันนี้จะเป็นพระกิ่ง เขาว่าเป็นแหลมฟ้าผ่าหรืออะไรสักอย่างนะพี่บางทีก็ลืมชื่อ เนี่ยเออบางทีก็ลืมชื่อพี่นะเขาว่าเป็นแหลมฟ้าผ่า อ่าพี่ดูเนื้อได้แกะออกจากกรอบเดิมๆนะพี่เนี่ยพี่ลองดูเนื้อได้นะเนี่ยแกะออกจากกรอบเดิมๆนะ สาม ร้อยบาทเนี่ยครับเหรียญหลวงพ่อเกษมครับพี่เนี่ยพ่อเกษมเนื้อสวยมาก เนี่ยไม่ใช่หลวงพ่อเกษมธรรมดานะพี่นะลองดูเนื้อ เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติ อันนี้ปีหนึ่งหกแถวปีหนึ่งหกเส้นหัวแมวปลื้มเลย นี่ดูเนื้อเนี่ย เอา สามร้อยบาทเนี่ยครับใครไวใครได้พี่เนี่ยครับในช่วงชิงจังหวะเราใครไวใครได้เนี่ยครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่เนี่ยเป็นองค์นี้เจดีเล็ก เนี่ยครับเจดีเล็กครับพี่ โอ้โหเนื้อหนึกนุ่มเลยพี่ไหม เอาไป สามร้อยบาท เนี่ยครับพระท่ากระดานเนี่ยพี่เนี่ยพระท่ากระดานอันนี้เนื้อสวย คาบเดิมเนื้อสวย เนี่ยเนื้อสวยๆเลยพี่เนื้อตะกั่วสีแดงนะ แบ่งปันไว้พี่เนี่ยครับเอาสามร้อยบาทเนี่ยครับ โอ้ท่ากระดานเนื้อสวยมากนะครับสามร้อยพี่ราคาแบบไม่น่าเชื่อ เนี่ยครับราคาแบบไม่น่าเชื่อพี่เนี่ยครับประเม็ดมวลสารองค์นี้เนี่ยครับต้องใช้ว่าพิมพ์เขาสวยคมชัดลึกอยู่แล้วพี่โหจะเป็นซอกรักแร้พิมพ์ทรง นี่แล้วดูนะ เป็นไงพี่รอยปูแต่รอยหนอนด้น เนี่ย สวยจริง นี่ครับ เอาสามร้อยบาทนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสขอสามร้อยบาทหลวงพ่ออ้นครับพี่นี่ครับสมเด็จพ่ออ้นบางจาก สวย นี่องค์นี้พี่นะนะครับมีคราบเดิมๆด้วยด้านหลัง นับด้านหน้าก็จะเป็นฐานเป็นชั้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 นเลยพี่นี่ครับวงแขนสวยใบหน้างาม นี่ครับองค์นี้นะ เอาไป สามร้อยบาทเนี่ยครับพ่ออ้นนะครับเออพ่ออ้นเอาสามร้อย อ้นสามร้อยแล้วก็เจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาพี่ อันนี้ก็เป็นวัดอ่างศิลาอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งก็หลังเหมือนเดิม เนี่ย เอาไป เอาไป สามร้อยบาท เนี่ยครับโอ้โหพี่ราคานี้ เนี่ยเออโอ้โหพี่นะจะต้องใช้ว่าโอ้โหเลยไม่มีอีกแล้ว อ่าหลวงพ่อทบ มาดูก่อนพี่ เนี่ยดูได้พี่ องค์นี้เอา สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทบนะ นะพ่อทบเอาสามร้อยรีราหลวงพ่อสวง สวยจริง เนี่ยดูเนื้อดิ นะครับรีราหลวงพ่อสวง นะครับเนื้อเนื้อจัดจ้านแนวเนื้อชัดเจน สอง ร้อยบาทสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็อันนี้จะเป็นเสือเสือพ่อแย้ม เนี่ยนี่เป็นเสือนะเสือพ่อแย้มครับพี่ เสือสองร้อย เนี่ยสวยๆเลยพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับ อีกหนึ่งองค์ครับพี่ขุสะ เนี่ยพี่ดูคาบดูเนื้อนะ เนี่ยเมื่อพี่ดูคาบดูเนื้อนะนะครับขุสะ ขุสะสามร้อย สามร้อยบาทนะครับขุสะ อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อ เอ่อ เดี๋ยวอ่านด้านหน้าให้นะ หลวงพ่อในกุฏิเนี่ยหลวงพ่อในกุฏิ สวยนะ เนื้อสวยแล้วพี่สามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญ อ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อคูณเนี่ยพี่บ้านไร่แนวบ้านไร่นี้จะออกอีกวัดหนึ่งนะ อันนี้ออกวัดเอ่อปู่พุทธศรีมาครับพี่แนวฝั่งลุยมิตร เอาวัดจันทึกครับพี่เนี่ยเออนี่วัด วัดเวรุวันครับพี่ตำบลจันทึกแนววัดเวรุวัน เนี่ย เอาไป สามร้อยบาทเนี่ยครับสามร้อยบาทแล้วก็พระชัยครับพี่เนี่ยมีช่อ เห็นไหมตอนเช้าว่าช่อเดิมด้วย พระชัยมีช่อ ปุ๋ยค่าแป้งเดิมๆเลยพี่ เนี่ย แบ่งปันไปพี่ สามร้อยบาทนะครับพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วสามร้อยบาทนะครับแล้วก็นี่เลย สำหรับวงนี้นะครับก็ โอ้โหพี่ดูเนื้อนะเออพี่ดูเนื้อดีไหมเนี่ยครับองค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกว่า เออโรงรักปิดทองไว้นะครับวัดลิงขบ สามร้อยบาทนะครับวัดลิงขบนะอันนี้จะเป็นของหลวงปู่เอ่อหลวงปู่เผือกวะพี่ จันลอยอ่ะ สวยธรรมชาติ สองร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทในพี่นะรับองค์นี้ อุ้ยเม่นเดิมๆเลยพี่ดูเร็วรอยปีรอยแย้รอยร้าวรอยลั่นเนี่ยเป็นรอยรอยลั่นที่ธรรมชาติ โอ้สวยจริง องค์นี้ องค์นี้เอาไปเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยบาทเนี่ยครับ นี่องค์นี้พี่นะครับสมเด็จปีแปดห้าปีเก้าห้านะครับพระครูสุพจน์ นะครับของพระครูสุพจน์ครับพี่ โอ้เนื้อสวยจริง เอาสามร้อยบาทนะครับน่าจะประมาณปีศูนย์เก้าร้อยปีอะไรประมาณนี้นะ ไปต่อเลยพี่นี่ครับหลวงพ่อเงินครึ่งซี่ เนื้อสวยมากนะครับหลวงพ่อเงินครึ่งซี่นะน้ำทองมันบานๆเดิมๆเลย โอ้ยองค์นี้พี่นาเอา ครึ่งซีกด้วย เอาไปสองร้อย อืมเอาไปสามร้อยบาทแนวครึ่งซีกนะ อ่าครึ่งซีกนะ อาจารย์แจ๊คครับพี่สามร้อยบาทนะครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งองค์องค์นี้ก็สวยครับพี่นะพ่อลีนะครับหลวงพ่อลีพี่ใครไหวใครได้นะ พ่อลีเอาสามร้อย นี่ดูเนื้อดิ พ่อลีนะครับนะอาจจะโดนใช้ช้ำหน่อยพี่สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเดิม อันนี้หลวงพ่อเดิมโรงยาเหลืองครับพี่นะรายยาเหลืองยาแห้งยาเดิมยาธรรมชาติ โอ้โหเนื้อแบบ เป็นไงพี่ดูดิ เหมือนจะเป็นเนื้อเงินด้วยนะสามร้อย อยากขาย เนี่ยเมื่อราคาอยากขายแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นกุโรงเหล้า เห็นไหมพี่ดูเนื้อนะกุโรงเหล้ามา ลงรักปิดทองพี่ เนื้อสวยใสไร้ที่ติ เนี่ย เอาไปสามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นวัดสะพานสูง นะครับสำหรับองค์นี้นะ สายวัดสะพานสูงครับพี่ เห็นไหม สามวัดสะพานสูงเขา โอ้โหสุดยอด เอา สามร้อยบาทเนี่ยครับ แล้วก็องค์นี้พี่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อ พ่อท่านคล้ายครับพี่รอเก้ากรรมการนะ นี่ครับพี่กรรมการนะ เนี่ยดูเนื้อดิ องค์นี้เอาสามร้อย นะเพราะท่านขายสามร้อยบาทนะครับแล้วก็แหวนเออเป็นแหวนนาคปก นะเป็นปกหลวงปู่ทิมนะ ใส่แหวนไว้พี่นะครับเป็นปกหลวงปู่ทิม เอาสามร้อยนะครับ รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับเป็นพระเอ่อเป็นพระปกเนาะ องค์นี้น้อยนะพี่เนี่ยเป็นของ สุโข อันนี้จะเป็นของ ของพิจิตรหรือเปล่าแนวไม่ต้องสุโขทัยหรอกพิจิตรหรือเปล่า เม็ดเขียวแบบเนี้ย เอา องค์นี้นะพี่นะ สามร้อยบาทเนี่ยวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่พี่สนใจรายการไหนพี่นะสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ